สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้คือต้นพุทราผานจ่าวนะเพื่อนๆ นะครับ เป็นต้นล้างรากนะครับคำว่าล้างรากก็คือเป็นต้นที่ ตัดรากฝอยออกนะครับ ตัดรากออกแล้วก็เอาดินออกแล้วก็ส่งมาจากต่างประเทศนะเพื่อนๆนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับว่าอนุบาลยังไงให้มันรอดนะครับเพื่อนๆนะครับ อนุบาลยังไงให้มันรอดนะครับ แล้วก็ กิ่งด้านบนเนี่ยนะครับ เราสามารถ เอาไปขยายพันธุ์ต่อได้นะเพื่อนๆ คือต้นหนึ่งที่เราซื้อมาเนี่ย หมด2ต้นเนี่ย900กว่าบาทนะครับ ผมก็จะตัดเอาแค่นี้นะครับเพื่อนๆตัดเอาแค่นี้นะครับ แล้วก็ ด้านบนผมก็จะเอาไปเสียบยอดใส่พุทราป่าไทยนะครับ ก็หลังจากที่นะครับ ตอนที่เขาส่งมาให้เราก็จะหุ้มผ้าเปียกๆแบบนี้หุ้มโคนมานะครับเพื่อนๆแล้วก็เอาออกนะครับ แล้วก็ เราก็จะมาแช่น้ำนะครับ คืนนึงนะครับ น้ำที่เราแช่นะครับ ผมก็จะใส่ นี่นะครับน้ำยาเร่งรากวิตามิน B1 นะครับ ใส่ลงไปนะครับเพื่อนๆนะครับ แช่ไว้คืนนึงนะครับอันนี้ผมแช่ไว้คืนนึงแล้วนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมจะเอาไว้แค่1คืบนะครับ อันนี้ข้อต่อของเขาระหว่างพุทราป่ากับพุทราผานจ่าวข้างบนนะครับเพื่อนๆผมจะตัดแค่นี้นะครับ ส่วนด้านบนนี่ผมจะเอาไปขยายนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ แค่นี้ผมจะเอาไป ชำลงกระถางนะครับ ส่วนอันนี้ผมจะเอาไป เสียบใส่พุทราป่าไทยนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เพื่อนๆ ตัดออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยช้ำนะครับ ใช้มีดคัตเตอร์ เฉือนนิดนึงนะครับ เฉือนนะครับ เฉือนรอยช้ำออกนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆเอา ยาทาแผลต้นไม้นะครับ เป็นยากันเชื้อรานะครับ กันเวลา มันขึ้นเชื้อราแล้วมันแห้งลามลงมานะครับ เพื่อนๆก็แตะนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆเอาเทปใสนะครับ เทปใสพันหัวตรงนี้นิดนึงนะครับ พันไว้นะครับ โอเคนะครับ เทปใสพันหัวไว้นะครับ นะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเอาดิน ปลูกต้นไม้ที่ผสมหมาดๆนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็มา เอาไอ้พุทราเนี่ยครับพุทราที่เราตัดนะครับ วางลงไปแล้วก็เอาดินนะครับ ดินนี้ก็ผมเอาไอ้ดินดำผสมกับ ขุยมะพร้าวนะครับเยอะๆเลยนะครับผสมขุยมะพร้าวเยอะๆนะครับ ดินไอ้แกบเผาเนี่ยครับผสมกับขุยมะพร้าวแล้วก็ผสมกับไอ้ มะพร้าวสับนะครับเพื่อนๆก็ ให้ดินมันโปร่งๆนะครับ อย่าไปเอาแกบดำล้วนนะเพื่อนๆนะครับ กดให้แน่นนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะเอาไอ้น้ำที่ ผมใส่น้ำยาเร่งรากไปเมื่อกี้นะครับนี่น้ำที่ผมผสมยาเร่งรากแช่นะครับไว้หนึ่งคืนเนี่ยผมก็จะเอาน้ำเขามาลดนะครับ ลดแค่ครั้งเดียวให้ดินมัน ชุ่มๆนะครับให้ดินมันแน่นๆนะครับแล้วก็ ผมก็จะตั้งไว้ในที่แดดรำไรนะครับเพื่อนๆตั้งไว้ในที่แดดรำไรนะครับ ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ไม่ได้เอาเข้าถุงอบไม่ได้อะไรนะครับแค่ตั้งไว้ในที่แดดรำไรนะครับประมาณเดือนกว่าๆเขาก็จะแตกยอดใหม่ออกมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับแตกออกมาสวยงามเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ได้เข้าถุงอบไม่ได้อะไรนะครับคือวางไว้ในที่ร่มนะครับ ในที่แดดรำไรนะครับแล้วก็ เอาน้ำผสมยาเร่งรากลดให้เขานะครับไม่จำเป็นต้อง ตอนไม่มีใบอย่างนี้นะครับไม่จำเป็นต้องลดทุกวันนะครับ อาทิตย์หนึ่งลดครั้งเดียวพอให้ดินชุ่มๆนะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีใบนะเพื่อนๆมันยังไม่มีใบนะครับพอมันแตกใบออกมาแล้วเนี่ยต้องค่อยลดนะครับค่อยๆลดเยอะๆนะครับ ก็หลังจากที่ผมแนะนำวิธีอนุบาลเพื่อนๆเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีส่วนยอด ส่วนกิ่งที่มันเหลือด้านบนอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปที่สวนแล้วก็เอากิ่งพุทราเนี่ยไปเสียบใส่พุทราป่าไทยนะครับ อันนี้ก็ เป็นกิ่งที่ ตัดออกมาแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยว ผมจะเอาไปขยายพันธุ์นะครับไปขยายให้ได้เยอะนะครับ เพิ่มจำนวนปริมาณนะครับ เสียบใส่ต้นพุทราป่าที่บ้านเรานะครับเดี๋ยวเพื่อนๆตามผมมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่สวนแล้วนะครับอันนี้คือ ตอพุทราป่าพุทราพื้นบ้านนะครับ พุทราที่มีหนามแหลมๆที่เกิดตามหัวไร่ปลายนานะครับเราก็ต้อง มีสำรองไว้ในการเสียบนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอากิ่งพุทราผานจ่าวมาเสียบนะครับเพื่อนๆ ตัดหนามออกก่อนนะครับ แล้วก็ตัดห่างจากพื้นนะครับเพื่อนๆตัดห่างจากพื้นขึ้นประมาณ1 คืบนะครับ นี่นะครับแล้วก็ ระวังหนามด้วยนะครับเพื่อนๆหนามแหลมนะครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆตรงนี้เราตัดมันจะ มีรอยช้ำนะครับแล้วก็มา เฉือนรอยช้ำออกนิดนึงนะครับ ปิดเปิดปากแผล แล้วก็เอาหนามออกนะครับ หนามแหลมนิดนึงนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือกิ่งนะครับ กิ่งที่ ตัดออกมาจากต้นเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ผมก็จะเอาแขนงออกนะครับ เอาแขนงเอาหนามออกนะครับ เวลาเขาแตกเขาจะแตกออกตรง ข้อตานี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เฉือนรอยช้ำออกหน่อยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะเพื่อนๆนี่นะครับ เทปพันกิ่ง เทปพันกิ่งแล้วก็ พันขึ้นมาเป็นชั้นๆนะครับ พันขึ้นมาเป็นชั้นๆนะครับเพื่อนๆ ก็มัดไว้ เดี๋ยวมันจะหลุดนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็มาฝานนะครับเป็น ปากฉลามนะครับเพื่อนๆ นะครับ นะครับด้านนี้จะยาวนะครับเพื่อนๆด้านนี้จะยาวส่วนด้านนี้จะสั้น โอเคนะครับยาวนะครับ สั้นนะครับโอเคนะครับ ก็มาดูที่ พุทราป่าเรานะครับเพื่อนๆ ครับ เห็นนะครับ แล้วก็ ฝานไม่ต้องลึกนะครับฝานเปลือกๆนะครับ เฉือนลงมาประมาณสักนิ้วกว่าๆนะครับแล้วก็ ตัดแบบนี้นะครับ เอาพุทราที่เราฝานเมื่อกี้นะครับแนบเข้าไปนะครับ แนบให้ขอบชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับเพื่อนๆผมจะให้ชิดด้านนี้นะ ครับ ใช้เทปใสพันขึ้นมานะครับ พันให้มิดชิดเลยนะครับ ครับอันนี้ก็พันเสร็จแล้วนะเพื่อนๆนะครับมันจะมีรายละเอียดอยู่นิดนึงนะครับเพื่อนๆพุทราป่าที่เราตัดเนี่ย เราตัดนะครับมันจะมีน้ำไหลออกมานะครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือหยดน้ำนะครับ นี่เห็นไหมครับน้ำ ให้เราเอามีดมาจิกตรงนี้นะครับเพื่อนๆจิกให้ผ้ามันเป็นรูนะครับนี่ ให้น้ำมัน ระบายออกมาได้นะครับเพื่อนๆ <coughs> ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ <coughs> จิกข้างล่างนี้นะครับ พอให้น้ำระบายออกมาได้นะครับเพื่อนๆแค่นี้นะครับ อันนี้ประมาณ 25-30 วันนะครับเขาก็จะแตก ตาออกมาแบบนี้นะเพื่อนๆนะครับ แตกเป็นต้นใหม่ออกมานะครับ เป็นพุทราผานจ่าวนะเพื่อนๆ อันนี้ก็ สวยสดงดงามนะครับอันนี้ประมาณเดือนกว่าๆจะ2 เดือนแล้วครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าตอป่าใหญ่นะครับ ต้นนี้ก็จะโตเร็วนะเพื่อนๆอยู่ที่ความอุดมสมบูรณ์ของ พุทราป่าที่เรามาเสียบนะครับเพื่อนๆแล้วก็มากรีด พลาสติกนี้ออกได้นะครับเพื่อนๆครับ ต้นสวยนะครับนี่เพื่อนๆนี่นะครับ ให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับเพื่อนๆ ครับ ก็จะสวยงามแบบนี้นะครับเพื่อนๆพุทราจีนนะครับผานจ่าว เสียบบน ตอพุทราป่าไทยนะครับโดยสวนลุงล้านนะครับวิธีการก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับเพื่อนๆลองไปฝึกทำดูนะครับ สวัสดีครับ